สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะที่ช่องสาวหลงบ้านนามื้อนี้สาวหลงก็บ่ได้ออกป่าออกโคกท่านผู้ชม สาวหลงอันสิมา รีวิวเฮือนที่สาวหลงอยู่เนาะท่านผู้ชมเพราะมี เอฟ ซี คนหนึ่งให้สาวหลงรีวิวให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เพิ่นอยากเบิ่งว่าอยู่แนวใดกินแนวใดหั้นนะ สาวหลงก็อยู่ในเทิงเฮือนแหละตอนนี้ก็ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ เฮือนก็บ่ได้ใหญ่ดอกท่านผู้ชม ลงมาล่างก็เนาะท่านผู้ชมแล้วสาวหลงสิถ่ายให้เบิ่งอีก ขึ้นแล้วสาวหลงสิขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงเฮือนให้เบิ่งนี่ก็เป็นรถไถของอีพ่อ ประมาณสิเข้าซาวปีแล้วบ่จักแต่ สาวหลงยังน้อยๆผู้อันนี้สาวหลงก็ นี่ก็เป็นรถของพ่อเนาะท่านผู้ชม รถอีห้างเรา รถที่ขับไปหาหลานมื้อนั้นแหละ อันที่ว่านี่หาบ่แม่นของสาวหลงเด้อ อันนี้หาก็จะเป็นรถลุงท่านผู้ชม รถไทยนี่ก็จะเป็นรถของเราคือกัน ได้เฮือนเราเฮือนกับเฮือนติดๆกันเพราะว่าตารางเฮือนเราบ่มีบ่อนไว้เด้ นะหันก็เป็นขกซีแล้วหันก็เป็น เข่าเราไว้อยู่หันเพราะว่าเฮือนของสาวหลงกับเฮือนเรานี่บ่มีเหล้าขาวท่านผู้ชม นั่นก็จะเป็นสาวมาซาจูงแบแลนอยู่ เราบ่มีบ่อนไว้แล้วเราก็เลยเออมาผากไว้อยู่ตารางเฮือนของสาวหลง นี่ก็จะเป็นรถของน้องชายรถไทยกับรถลาวท่านผู้ชม เดินเฮือน ก็บ่ได้ลวงหลายดอก นั่นก็จะเป็นเฮือนไผ่ท่านผู้ชมเฮือนที่ เขาสาวหลงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮือนครัวเนาะถ้าเป็นคนไทยเอิ้นอันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำป้า เดี๋ยวสาวหลงสิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่เฮือนครัวเนาะ ในตารางเฮือนไผ่ก็เป็นคอกงัวท่านผู้ชมงัวของซุมเขาสาวหลงนั่นแหละของพ่อของแม่ของอ้าย เพิ่นมาแล้วก็จะให้นอนผูกไว้ในตารางนี้ เพื่อบ่ให้อัน เฮาก็ให้มันนอนอยู่นี่เพราะว่าเฮาอยากได้ขี้มันไปใส่นาเพราะว่ามันเป็นฝุ่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนไผ่เด้อ เฮือนครัว ทางเทิงนี่ก็จะเป็นงิ้วท่านผู้ชมงิ้วที่เฮาหยัดเสือนอนนอนนั่นแหละ แม่เสาลงไปขอซื้อนำเขา เราสะสมไว้ อันนี้ไก่ นี่ก็จะเป็นบ่อนดังไผ่เห็ดกินแล้วแหละท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นบ่อนใส่น้ำอันนี้หาเฮาเอาสาดขังท่านผู้ชมช่วง ช่วงวังหนึ่งนี่มันมันแดด แดดแห้งอะไรประมาณสี่โมงห้าโมงก็ยังแดดอยู่สาวหลงก็เลยเอาสาดมาขัง เพื่อเฮาสิได้เฮ็ดเวียกเนาะ เท่านี้แหละเฮือนกะ อันนี้ก็จะเป็นอัน เล่าข่าวเรา ข้าวก็บ่ได้ลวงบ่ได้หลายดอกท่านผู้ชม ห้าสิบหกสิบเปาหนึ่งดอก เพราะว่าแตะกี้บ่ได้มีเหล้าเด้ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีคือกันแตะกี้น่ะ เอาไว้อยู่เทิงเฮือน บัดนี้เพิ่นก็ได้เอามาไว้อยู่นี่แล้ว ส่วนหมองหั้นก็จะเป็นน้ำสร้างของเขาสาวหลงเนาะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นคอกไก่ อาบน้ำก็อาบอยู่หั้นแหละท่านผู้ชม มันก็สิหกๆแน่เนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นบ่อนเราไว้สาดเป็นหยังเราต้องใส่ถุงยางเพราะว่าเราบ่อยากให้มันเก่าแล้วก็บ่อยากให้แมงกะสาบมาอันกินมาขี้ใส่หั้นนะ เราก็เลยใส่ถุงยาง สาดนี่ก็สาวหลงกับแม่สาวหลงตำเอง เพิ่นไปเอาฟือมาตำ บัดอันได้ไปเอาอีกสาวหลงสิตำให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บัดนี้สาวหลงกะสิพาขึ้นมาเบิ่งอยู่เทิงเฮือนเนาะท่านผู้ชม ตะกี้อันแม่สาวหลงกับพ่อสาวหลงก็นอนอยู่วังนี้แหละเด้ผ้ากางเรา เวลายามฝนยามอิหยังฝนตกเพิ่นก็เอามากาง บัดเดี๋ยวนี้เพิ่นหนาวแฮงเพิ่นก็เลยปบเข้าไปนอนอยู่ใน และนี่ก็จะเป็นอันบ่อนเพิ่นนอนเบิ่งโทรทัศน์เนาะท่านผู้ชมสี่หกหกแหน่น้อยหนึ่งขอโทษขออภัยนำหลายๆและบัดนี้ก็เข้ามาเบิ่งอยู่ในเฮือนเนาะ เดะตะกี้ก็เป็นหม้องนี่แหละที่ว่าเฮาเอาไว้ข้าวในท่านผู้ชม และมันหกบัดนี้หนูก็กัดหนูก็ลักกินหลาย เฮือนก็อยากหักแหน่เพิ่นก็เลยเอาลงไปไว้อยู่พู้น และนี่ก็จะเป็นอันเสื่อนอนเนาะ เสื่อนอนที่เอางิ้วนะหั้นแล้วมายัดใส่ อันนี้ก็จะเป็นอันตู้เย็นเนาะท่านผู้ชม และข้างในตู้เย็นก็บ่ได้มีหยังดอก ทั้งลุ่มมันน่ะก็จะเป็นกอยแล้วก็กระดูก กระดูกงัว นี่ก็จะเป็นเครื่องของน้องชายเนาะ อันนี้จะเป็นบ่อนอนพ่อกับแม่ เราฮอดบ่ได้ไว้ซ้ำตะกี้เรานอนอยู่นอกแหละเพิ่นหนาวแล้วเพิ่นเข้ามาอัน อยู่ใน อันนี้ก็จะเป็นบ่อนนอนของน้องชายเนาะตะกี้เพิ่นนอนอยู่นาแต่ขามันหนาวนี่แหละเพิ่นเข้ามานอนบ้านพาเที่ยงรุดเพิ่นก็เลยอัน เข้ามานอน
จำใจ
เข้ามานอนอยู่ในบ้าน อันนี้ก็จะเป็นบ่อนนอนของสาวหลงเองเนาะ อันที่ว่าในสาดดำๆนี่บ่แม่นหยังเด้อ ฝนหัว หัว หัวใส่บ่อนนอนสาวหลงสาดจนดำบ่ได้ตาก หัวก็หาบ่อนสิจอดก็บ่เห็นดอก เพราะว่ามันหัวในบ่องอันเพิ่นตอกสังกะสีเด้ตอกเหล็กตะปู นี่เป็นบ่อนนอนของสาวหลงเอง อันนี้ก็เป็นตู้ใส่เครื่องเนาะรวมกัน พ่อแม่น้องเอื้อย รวมอยู่นี่หมดสำหรับการรีวิวบ้านของลงกะเบิดเลยเนาะท่านผู้ชมกะบ่ได้มีหยังหลวงหลายมากมายหยังดอกกะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมเด้อสำหรับคลิปนี้สลงกาขอจบไว้ส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมดทุกคน กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สลงบ้านนาในเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะท่านผู้ชม พ้อกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย